เขาส่งอหย่างมาไหนเนี่ยภาษีเด็กอะหรือจังได <laughs> มีกระดาษน้ำเด้อโอ้ยบักม่วงโอ้ยอยากกินพี่น้องบักม่วง บักม่วงดองดีใจ ได้กินบักม่วงดองแล้ววันนี้เนี่ยบักยมบักยมดองพี่น้องโอ้ยน้ำลายข่อยสิแตกโอ้ยมาแข้งมาแข้งอีกโอ้ยบักขาม บักขามดอง โอ้ยจ้ากล่องสุ่มต้องขอปิดที่อยู่แป๊บหนึ่งนะคะนี่กล่องสุ่มมาจากไทยแลนด์นะจ๊ะประเทศไทยนะจ๊ะอันนี้เปิดเผยได้นะจ๊ะที่อยู่ประเทศไทยนะจ๊ะโอ้โหค่าส่ง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบบาทเลยนะคะโหแพงมากกล่องใหญ่มากเลยนะคะนี่คือกล่องสุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าผู้ส่งของมานี่ไม่ได้บอกนะคะว่ามีอะไรในกล่องนะคะมาเปิดกันเลยค่ะเพื่อนๆกันนะว่ามันจะมีอะไรมั่งนะมืดนิดนึงเด้อกล่องเนี่ยนะว่า
เพื่อนๆมาดู
เพื่อนจะส่งอะไรมานะบอกกล่องสุ่มเด้กล่องสุ่มมาดูกันมาดูกัน เออ <laughs> กล่องสุ่มกล่องสุ่มพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งน้องน้องน้องข่อยเป็นคนส่งมาเด้อพี่น้องเด้อ ส่งมาน้องน้องข่อยอ่ะเป็นคนส่งมา มันบอกว่ากล่องสุ่มพะนะมันเห็นเขาฮิตนิยมกล่องสุ่มกันมันบอกส่งของมาให้พี่กินว่ากล่องสุ่มกล่องสุ่มมีอย่างละน้องเปิดออกมานะคะเพื่อนๆเว้นมาดูกันมาดูกันมีอะไรบ้างมาดูกันข้างในก็มีพริก โอ้ยบักพริกนะคะบักพริกบักพริกแห้งนะจ้ะเด็ดการนะจ้ะ ป้าดบักพริกอุปราชอุปโลแถมบักพริกบักพริกขี้หนูแห้งเด้อย่านเป็นใหญ่บ่มีบักพริกกินเด้อจ้ะโอ้บักพริกนี่ยังอีกเนี่ย ดอกงิ้วจ้ะดอกงิ้วอบแห้งจ้ะโอ้โห ขอบคุณหลายๆเด้อยังอีกเนี่ยโอ้โห ป่านที่พิมพ์ให้ได้จากกองซุ่ม ยังยาดม ยาดมเตะยาดมอีหยังล่ะเนี่ยเออยาดมไฟเตอร์มินนะจ๊ะโอ้โหส่งมาเป็นแพ็คเลยนะจ๊ะ อะอย่างเนาะบัดทีนี้อะอย่างเนาะ <laughs> พี่น้องพี่น้องบ้วยบักบ้วยนะจ๊ะเอามาถึงมหาบาทเด้อ <laughs> จังเกิดใจคิดเนาะลูกน้องไหม เอ้ยเขาส่งอหย่างมาไหนเนี่ยภาษีเด็กอะหรือจังได <laughs> มีกระดาษน้ำเด้อโอ้ยบักม่วงโอ้ยอยากกินพี่น้องบักม่วง บักม่วงดอง ดีใจ ได้กินบักม่วงดองแล้ววันนี้เนี่ยบักยมบักยมดองพี่น้องโอ้ยน้ำลายข่อยสิแตกโอ้ยมาแข้งมาแข้งอีกโอ้ยบักขาม ผักกาดดอง โอ้ย โอ้ยน้ำลายแตกว่าไปนะน้ำลายก็แตก เอาอย่างอีกมาทีนี้ทาโร่จ้าทาโร่ทุกคนต้องมีนะจ๊ะทาโร่เนี่ยนะเออทาโร่วะว่านะต้องละห้าบาทโอ้ยนี่แหละกองซุ่มจ้ะกองซุ่มน้องสาวมาให้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะ สูตรลับเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะ เออมีอะไรอีกคะ โอ้ยบักม่วงกวนโอ้ยกองซุ่มค่าส่งกับแพงแล้ว ของไม่ของอีกแบบว่าสุดยอดอ่ะ อีหยังอีกบักขามบักบักบ้วยมะขามเออบ้วยมะขามเด้อพี่น้องเออเบิ่งค่อยไปเร็วเด้อค่อยไปเร็วอีหยังล่ะปะทีนี้ เออ กระเทียมดองจ้ะกระเทียมดอง ที่จริงของที่มีน้ำเนี่ยนะเขาไม่ค่อยให้เอาขึ้นเครื่องนะคะอันนี้กระเทียมดองเด้อ ปรุงมาอย่างดีเลยนะไม่รู้เขาจะโดนปรับภาษีไหมเนี่ย ขนมจีนจ้ะขนมจีน เออรสดีจ้ะรสดีโอ้ยมาแล้วเด้อคอยได้รสดีน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> เออ ยังอีกแล้ววันทีนี้ว่าคือหลายแท้ล่ะเอาก๋วยจับยวนแม่อีพิมพ์พะนะแม่อีพิมพ์กับมาเด้อวันทีนี้ <laughs> โอ้ยอย่างนี้ คนเน่นะคะคนเน่ <laughs> กองซุ่มเด้อจ้ะจ้ะอันกองซุ่มกองซุ่มมาจากไทยเด้อน้องส่งมาให้อันนี้คืออย่างเล่จ้ะเล่ เล่จ้ะ อ่ารสดีก็มานะจ๊ะรสดีสองซองแล้วนะจ๊ะ กองซุ่มไม่เสียตังค์สักบาทนะจ๊ะอันนี้คืออะไรคะ ปลาเนาะปลายังนี่ปลากระตักแต่อยู่ญี่ปุ่นก็มี <laughs> ปลานี่ก็ต้องเอามาทีหลังโอ้ยผงพะโล้โอ้ถูกใจอยู่แต่ว่าบ่มากินอันยี่ห้อนี้เด้อผงพะโล้เด้อ เอามาดีอยู่แต่ว่าบ่มักคอยได้เออขอบใจขอบใจหลายๆ โอ้น้ำพริกน้ำเงี้ยวมีดอกเนี่ย <laughs> ต้องมีน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะคุณน้องสุดยอดโอ้ยใหญ่อิ่มแท้ใหญ่อ้วนแท้แบบนี้โอ้ยไหว บักขามแก้วค่ะพี่น้องบักขามแก้วกับมาเด้อ เอายังอีกวะที่นี่ เอา เอาสูตรลับเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อ
เตี๋ยวเรือเด้อจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรืออันเมื่อกี้ละลาคล้ายๆกันเอ้าแม่นเวียดนามก็มีเด้อนี่ย่านแต่ใหญ่บ่ได้กินแต่นี่มีขายอยู่ญี่ปุ่นนี่บ่ต้องส่งมาตาโบราณพุ่นเด้โอ้ยหน่อย่านแต่ใหญ่บ่ได้กินอะ ขอบคุณน้องสาวหลายๆเด้อรวยๆเด้อน้องเอ้ยยังปลา ปลาหวานนะคะปลาหวานปลาหวานปลาแห้งปลาแห้งก็มาเด้อบัดทีนี้ <laughs> คุ้มอีหลีกล่องนี่คุ้มมากๆก็รู้จักบาทเด้อไว้จับเวียดนามก็มาเด้อจ้าไว้จับเวียดนามโอ้มาแล้วบักพร้าวแก้วไว้บักพร้าวแก้วนี่บักพร้าวแก้วโอ้ยหลายค่ะอิหยังล่ะเนี่ย โอ้บักพร้าวแก้วนะจ๊ะ นี่ว่าจาน จานจานมากินตำบักหุ่งพี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเห็นใหญ่บ่มีจานเฮ็ดคลิปเนาะเอเอามาสองใบเลยนะจานใส่คือเฉียกผ่านบ้านเฮาเนาะเออว่าต้องกลับเมืองไทยแล้วนะของกินหลายบาทนี่อหย่างนี่หมู น้ำพริกกากหมูจ้าน้ำพริกกากหมูกับมาเด้อโอ้น้ำขิงยานเย็นบ่สบายเอาน้ำขิงให้โอ้ดีหายน้องกันเลย เอายังอีกมาทีนี้อหย่างล่ะเนี่ย พี่น้องอหย่างล่ะนี่คืนผิวใสพอเด้ชุ่มชื่นอหย่างล่ะเนาะมาทีนี้โอ้แนวมากหนาเด้อค่ะเออมาแนวมากหนากับมาเด้อ อ่าแล้วเฮาสิใส่เฮ็ดกล่องสุ่มให้น้องเด้อนี่นี่กล่องสุ่ม อืมมันมีทองแต่กัน เขาก็มีทองอยู่อีหยังล่ะเนี่ยพี่น้องคือกระปุกใหญ่แท้ โอ้ยขนมอีหยังขนมเปี๊ยะเด้อจ้ะขนมเปี๊ยะโอ้ยเอามาเป็นกระปุกเลยเด้อจ้ะอาโต นักอันนี้ล่ะไปว่า ปลาร้าบ่มีเลย อ่ะน้ำพริกมันกุ้งจ้ะ อีหยังนี่น้ำพริกเผาหวานเออ น้ำพริกปลาย่างโอ้ยเล็บสวยๆก็มีนะคะเล็บสวยๆก็มีอันนี้แพงมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยนี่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 โอ้ยงามค่ะมุ้งมิ้งมากขอบใจน้องมากๆเลยเนอะ โอ้มาสองอันโอ้ยสวยมากถูกใจค่ะ อันนี้อะไรคะ เจ้าสัวหมูกรอบเนอะอุ้ยจัดเต็มจ้ะจัดเต็มครับอันนี้ยัง มาล่ะน้ำพริกมา หมดบ่ ยังล่ะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาจ้ะมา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 อย่าขาดมามากับมาเด้อจ้ะยันเย็นไม่ได้กินมาม่าเด้อก๋วยจั๊บเด้อจ้ะก๋วยจั๊บโอ้หมดแล้วเด้ออย่างนี้ อันแจ่วฮ้อนเด้อจ้ะข้างในนี่คือแจ่วฮ้อนเด้อจ้ะแจ่วฮ้อนเป็นน้ำจิ้มเด้อจ้ะข้างในนี่คือถั่วถั่วปักอาเด้อพี่น้องเห็นบ่นั่นถั่วปักอาบ่เป็นทองเด้พี่น้องอย่าเข้าใจว่าเป็นทองอันนี้ก็คือน้ำพริก อ้าวอีหยังอีกล่ะดิซุ่มนี่ ซุ่มจังซี่นะมันมีขายได้อยู่อยู่ญี่ปุ่นเด้อ อันอย่างนี้ อ่าแกงเผ็ดน้ำพริกแกงเผ็ด ขอบคุณน้องสาวหลายๆมากเลยน้องตายนะจ้าน้องตายน้องสาวสุดที่รักขอบคุณมากๆเลยอันนี้เครื่องอบหม้อดินนะจ้ากุ้งอันนี้ก็เขียวหวานเขียวหวานญี่ปุ่นก็มีนะจ้าพะแนงจ้ะมัสมั่นมัสมั่นก็มีนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าอ้าวรีวิวหมดแล้วเด้อพี่น้อง
สรุปกล่องสุ่มนะจ๊ะกล่องสุ่มทั้งหมดนะจ๊ะเนี่ยสรุปโอ้โหเยอะมาก เยอะเยอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันเยอะมากขอบคุณน้องขอบคุณขอบใจคุณน้องสาวมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้กินนะคะ ก็กล่องสุ่มเนาะน้อง <laughs> ติดขำนิดนึงกล่องสุ่มไม่ใช่กล่องสุ่มพี่พี่พายนะคะ กล่องสุ่มจากน้องสาวเราเองนะคะน้องน้องสาววาดเองเด้ออันนี้นะคะ ดู โอ้โหกินกัน <laughs> อันนี้ด้วย คือของมันเยอะมากถ่ายไม่หมดแบบมันเยอะมันเยอะมันเยอะมากมากเลยนะคะ แล้วก็มีเล็บด้วยนะคะนี่ น่ารักมากโอ้โหน้องแบบ โดนใจมากเลยถูกใจมากเลยค่ะเล็บเนี่ยค่ะ นะคะใครสนใจทักได้นะ <laughs> ไม่ขายหรอก ตอนเนี้ยค่ะ เปิดเปิดร้านขายย่อมเยาได้นะคะ แต่ไม่ขายหรอกค่ะโอ้โหกินเป็นปีพริกนี่ดู พริกนี่ ใหญ่มากเพื่อนๆดู โอ้กินเป็นปี พริกนี่พริกขี้หนูอีกขอบคุณมากๆเลยนี่ซื้อที่ญี่ปุ่นนี่แพงมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอ่า สิมารีวิวกินให้เบิ่งเด้อโอ้ยเยอะมากคุณนะ เทิงถาดเด้อขนมก็สรุปรวมกับเออได้เยอะมากอ่ะมันหลายอย่างอ่ะเพื่อนๆไม่สามารถจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะก็ที่ดูในคลิปนั่นแหละค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกล่องสุ่มจากเมืองไทยนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนจากจากไปเราจะมีอ่าอันนี้นะคะ คือน้องอ่ะส่งอ่าหมูหรือเนื้อมานะคะทอดมาแล้วนะคะแล้วทีนี้เราโดนโดนนี่นะคะ โดนเอาไปนะคะก็คือว่าอ่าเป็นของที่อ่าผิดผิดนะคะผิด ญี่ปุ่นเขาไม่ให้นำเข้ามานะคะเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่ามีอะไรห้ามนำเข้ามานะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะพวกเนื้อพวกอะไรพวกผลไม้พวกถั่วนะคะห้ามเอามาธัญพืชต่างๆนะเพื่อนๆนะมองเห็นไหมเนี่ยมืดมาก อ่าเพื่อนๆก็อย่าเอามาเนี่ยตำรวจเขาบอกนะคะเนี่ยเนี่ยนะคะเพื่อนๆไปลองหาดูนะเนี่ยส่งมาทางเครื่องบินนะ อันนี้นะคะค่าส่งอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะแต่ไม่รู้กี่โลน่าจะน่าจะหลายโลอยู่แหละเพราะว่า ไม่รู้เขาคิดโลเท่าไหร่แต่ว่ามันน่าจะหลายโลอยู่แหละเนี่ยเขาบอกว่าเราอะ เนี่ยเราส่งมาแล้วทีนี้เขาก็เลยเอาของเราไปทิ้งนะคะ อ่าเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นความรู้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้คนที่บ้านส่งของมานะเพื่อนๆต้องไปดูก่อนนะว่าเขาห้ามส่งอะไรมานะเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเรากลับประเทศญี่ปุ่นเขาห้ามห้ามนำอะไรมานะเพื่อนๆอันนี้มันกล้องหน้าเนาะมันเห็นไม่ชัดเนาะเออขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ